สื่อการสอนวิชาคณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านแก่งหลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต1วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องการบวกลบเศษส่วน สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน หลังจากที่เราเรียนการบวกลบเศษส่วนไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนการบวกลบเศษส่วนที่เป็นจำนวนคละบ้าง ซึ่งก่อนที่จะเรียนเรื่องนี้ให้นักเรียนกลับไปทบทวนการเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินในคลิปก่อนหน้านี้ที่คุณครูเคยสอนไว้นะคะ แล้วก็กลับมาดูคลิปนี้เป็นการบวกเศษส่วนที่เป็นจำนวนคละจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ พิจารณา3เศษ3ส่วน5ลบกับ1ส่วน2 3เศษ3ส่วน5เป็นเศษส่วนที่เป็นจำนวนคละใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะนำจำนวนคละมาลบกันเราต้องเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษส่วนก่อนเนาะแต่ทีนี้เดี๋ยวข้อนี้ครูจะอธิบายเป็นรูปภาพ3เศษ3ส่วน5หมายความว่ามีวงกลมเต็มๆรูปเนี่ย3หน่วยนะคะ3รูปเป็นแทนตัวเลข3ตัวนี้ ส่วนเศษ3ส่วน5ก็คือวงกลมที่ขนาดเท่ากัน แบ่งออกเป็น5ส่วนเท่าๆกัน และระบายสีไป3ส่วน ภาพในกรอบนี้เราจึงเรียกว่าจำนวน3เศษ3ส่วน5นะคะ แล้วเศษ1ส่วน2ล่ะ เขียนเป็นเศษส่วนได้ยังไง เราจะนำ3เศษ3ส่วน5ไปลบออกเศษ1ส่วน2นะคะเปลี่ยนรูปนี้เป็นเหมือนเดิม 3 ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ส่วนเศษส่วนที่แต่เดิมเป็นเศษ3ส่วน5ให้แบ่งครึ่ง เพราะว่าเป็นเศษ2ใช่ไหมคะเป็นส่วน2แบ่งครึ่งออกทุกอันเลยกลายเป็นส่วนทั้งหมด10ส่วนเห็นไหมคะ แล้วเศษ1ส่วน2นี้ก็จะมีเท่ากับเศษ5ส่วน10เห็นไหมคะ เราดึงออกไปเศษ1ส่วน2ใช่ไหมคะ มันก็จะเหลือเศษ5ส่วน10นั่นเองนะคะ ข้อนี้จึงมีคำตอบ3เศษ1ส่วน10งงไหมคะ แต่เดิมคือรูปนี้ใช่ไหมคะ เปลี่ยนเป็นรูปนี้ แล้วแบ่งรูปนี้ออกอีกรูปละครึ่ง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  แล้วดึงไป2ส่วน เห็นไหมคะแบ่งดึงไปครึ่งหนึ่งอะค่ะเศษ1ส่วน2ซึ่งเศษ1ส่วน2เนี้ย มันคือเศษ5ส่วน10โอเคไหมคะคือ5ชิ้นนี้เนาะแล้วก็ทำให้เราเหลือเศษส่วนแค่3รูปเต็มๆกับ1รูปส่วน10รูปโอเคไหมคะคำตอบข้อนี้จึงมีค่าเท่ากับ3เศษ1ส่วน10ถ้ายังไม่ค่อยเข้าใจมาดูที่เป็นตัวเลขกันบ้าง จำนวน3เศษ3ส่วน5ลบกับ เศษ1ส่วน2จะได้ว่าดึงจำนวนนับออกมาก่อนค่ะ ถ้าเป็นจำนวนคละแบบนี้หมายความว่าเป็นจำนวนนับบวกอยู่กับเศษส่วนโอเคไหมคะจำนวนนับบวกอยู่กับเศษส่วนก็คือ3บวกกับเศษ3ส่วน5นั่นเอง ให้ใช้หลักการเหมือนเดิมเลยคือดูที่ตัวส่วนตัวส่วนของเราคือ5กับ2ซึ่งมันไม่เท่ากันเราจะบวกลบกันไม่ได้ใช่ไหมคะเราต้องคูณไขว้ ก็นำตัวส่วนของอีกตัวหนึ่งมาคูณก็จะเป็นเศษ3ส่วน5บวกคูณกับเศษ2ส่วน2เศษ1ส่วน2ก็ต้องไปคูณกับเศษ5ส่วน5เรื่องนี้เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ ต่อไปดึงจำนวน3ออกมาเหมือนเดิมค่ะ คูณเศษส่วนค่ะส่วนคูณส่วนเศษคูณเศษก็คูณเลยค่ะ3คูณ2ได้6 5คูณ2ได้10 1คูณ5ได้5 2คูณ5ก็ได้10ตอนนี้เศษ ส่วนเรามีตัวส่วนเท่ากันแล้วให้นักเรียนนำ เศษเฉพาะเศษส่วนนะคะไปลบกันโดยนำตัวเศษลบเศษตัวส่วนคงเดิมตัวส่วนคงเดิมก็คือตัวส่วน10ใช่ไหมคะ3ตัวนี้ตั้งไว้เหมือนเดิมค่ะ3บวกเศษ1ส่วน10ก็กลายเป็น จำนวน3เศษ1ส่วน10นั่นเองเห็นไหมคะเท่ากับรูปภาพเมื่อกี้เลยนะคะ มาดูอีกข้อหนึ่งค่ะ พิจารณา3เศษ3ส่วน5ลบเศษ1ส่วน2เหมือนกันถ้าเราไม่ดึงตัวเลข3ออกมาให้เราเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินนักเรียนต้องไปย้อนดูนะคะก็คือล่างคูณหน้าบวกบนส่วนล่างล่างคูณหน้าก็คือ5คูณ3บวกบนคือ3 5 35บวกอีก3เป็น18ส่วน5เหมือนเดิมนะคะก็สามารถลบกันได้เลยทีนี้ค่ะเราได้เป็นเศษ18ส่วน5ลบกับเศษ1ส่วน2นักเรียนคะตัวส่วนไม่เท่ากันลบกันยังไม่ได้ต้องคูณไขว้ซะก่อนนักเรียนคูณไขว้เลยค่ะ นำตัวส่วนฝั่งนี้คูณฝั่งนี้นำตัวส่วนฝั่งนี้คูณฝั่งนี้เหมือนครั้งที่แล้วก็จะเป็น18ส่วน5คูณเศษ2ส่วน2ลบกับเศษ1ส่วน2คูณเศษ5ส่วน5ก็เข้าหลักการเดิมเลยค่ะตัวเศษคูณเศษตัวส่วนคูณส่วนคูณเลยค่ะ18คูณ2ได้36 5คูณ2ได้10ส่วนอีกจำนวนหนึ่ง1คูณ5ได้5และ2คูณ5ก็ได้10ตอนนี้เป็นยังไงบ้างตัวส่วนของเราเท่ากันแล้ว ตัวส่วนของเราเท่ากันให้นำตัวเศษลบตัวเศษตัวส่วนคงเดิมลบเลยค่ะ36ลบ5เหลือ31ส่วน10เราต้องเปลี่ยนเศษเกินให้กลับไปอยู่ในรูปจำนวนคละเหมือนเดิมโดยนำ31หาร10ก็จะได้3เศษ1ส่วน10นะคะการเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินการเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละให้ย้อนกลับไปดูคลิปเดิมนะคะหรือใครเข้าใจแล้วก็เยี่ยมมากๆเลย ลองมาดูอีกสักข้อหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะเราก็จะได้หลักการก็คือการลบเศษส่วนและจำนวนคละที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนแล้วจึงหาผลลบของเศษส่วนและจำนวนคละนั้นนะคะสำคัญเลยตัวส่วนต้องเท่ากันก่อนนะคะไม่ว่าหนูจะใช้เป็นแบบรูปภาพแบบแยกจำนวนหรือจะเป็นแบบคูณไขว้ โดยการเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินแบบนี้คำตอบก็จะเท่ากันทั้ง3วิธีนะคะ มาดูอีกข้อหนึ่งค่ะ2เศษ1ส่วน4ลบ เศษ5ส่วน6จะได้ว่าตอนนี้ค่ะตัวส่วนของเราเป็นยังไงไม่เท่ากันอีกแล้วครับครูเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนโดย4กับ6ต้องนำไปคูณไขว้นะคะก็จะเป็นเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนนะคะจำนวนคละเป็นเศษเกินโดยการล่างคูณหน้าบวกบนส่วนล่างล่างคูณหน้าก็คือ2คูณ4 4คูณ2เป็น8บวกบนอีก1เป็น9ส่วนตัวเดิมคือ4นะคะล่างคูณหน้าบวกบนส่วนล่าง ก็จะได้เป็นเศษ9ส่วน4เศษ9ส่วน4คูณกับเศษ3ส่วน3ลบกับเศษ5ส่วน6คูณ เศษ2ส่วน2ก็จะเป็น27ส่วน12ลบกับ10ส่วน12ตอนนี้ตัวส่วนของเราเท่ากันแล้วให้นำตัวเศษลบตัวเศษได้เลยนะคะตัวส่วนคงเดิมนะคะตัวเศษลบเศษก็จะเป็น27ลบ10เหลือ17 17ตัวส่วนคงเดิมคือ12ข้อนี้จึงตอบ17ส่วน12หรือให้เราเปลี่ยนจำนวนเศษเกินเป็นจำนวนคละได้เหมือนกันโดยการนำ12หารด้วย17นั่นเองนะคะก็จะได้1เศษ5ส่วน12หรือใครจะตอบเป็นเศษส่วนหรือจะตอบเป็นจำนวนคละก็ได้ นะคะ อีกสักข้อหนึ่งค่ะ พิจารณา1เศษ5ส่วน6ลบ7ส่วน9นักเรียนคะตัวส่วนของเราเป็นไงอีกแล้วไม่เท่ากันอีกแล้วค่ะจะได้ว่า เปลี่ยนเหมือนเดิมนะคะเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินล่างคูณหน้าบวกบนส่วนล่างล่างคูณหน้า6คูณ1ได้6บวกบน บวก5เป็น11ส่วน6เห็นไหมคะ และก็คูณไขว้ โดยหลักการคูณไขว้ก็คือ ข้อนี้ 6 กับ 9 6 กับ 9 มีตัวร่วมกันก็คือ 18 โดย 6 คูณ 3 ได้ 18 9 คูณ 2 ก็ได้ 18 เราจึงเลือกใช้ตัวคูณที่เป็นตัวน้อยหรือใครจะคูณไขว้ก็ได้นะคะ ใครจะคูณไขว้เลยก็ได้ไม่เป็นไร ตัวนี้ครูขอใช้ตัวร่วมนะคะ ก็จะเป็น 11 คูณ 3 ได้ 33 6 คูณ 3 ได้ 18 ลบกับ 7 คูณ 2 ได้ 14 9 คูณ 2 18 ตอนนี้ส่วนมันเป็นไงคะ ส่วนเราเท่ากันแล้ว เราก็สามารถลบกันได้เลยโดยตัวเศษลบเศษตัวส่วนคงเดิม 33 ลบ 14 เหลือ 19 ค่ะ ส่วน 18 ตอนนี้เป็นเศษเกิน นักเรียนสามารถเปลี่ยนเป็นจำนวนคละได้โดยนำ 19 หาร 18 แล้วก็จะได้ 1 เศษ 1 ส่วน 18 นะคะ สำหรับในคลิปนี้นักเรียนก็ต้องไปทบทวนการเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกิน การเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละ แล้วก็เข้าหลักการการบวกลบเศษส่วนเหมือนเดิมคือตัวเศษคูณตัวเศษตัว การคูณเศษส่วนก็คือตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วน แล้วส่วนเราเท่ากันเมื่อไหร่ เราก็ไปลบกันได้โดยเศษลบเศษตัวส่วนคงเดิม หลักการลบกับหลักการคูณจะไม่เหมือนกันนะคะ ให้ระวังดีๆ สำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้เจอครูในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ